อ่า อ่าต่อไปคุณไรมอนขนสับปะรดนะคะ อ่าจ้ะเออกองเชียร์เราเยอะนะคะนี่ <laughs> อ่ะกองเชียร์กองเชียร์จ้ะ เฮ้เฮ้ยกมือขึ้นเร็วใครจะเชียร์ <laughs> คนน้อยๆนะนะจ๊ะเอ <laughs> มักออกกล้องมักออกกล้อง หลายหลายอ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนแม่บัวทองนะคะ อาจารย์วัน ได้สับปะรดมานะคะทุกคน <laughs> ช่วยกันทำงานจ้ะ ขนสับปะรดไปไว้ที่หลักมัดนะจ๊ะ คุณไรมอนช่วยขนจ้ะคุณไรมอนช่วยขนนะคะ พี่มอนของเราบอกว่าขนเองกินเองขนเองนักเลงพอนะจ๊ะ อาจ้ะขนเองจ้ะกินเองขนเองจ้ะ ช่วยกันนะจ๊ะช่วยกันอันนี้เป็นคิวของพี่ม่อนนะคะอ่าที่ท่านเห็นข้างหน้าน้องไรมอนนะจ๊ะ อ่า <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ทางอยากกินทางอยากค้นจ้ะ อ่าไปไปจ้าไปเก็บจ้า <laughs> อ่าอ่า อ่าที่ท่านเห็นขณะนี้อ่าคุณ <laughs> มีการยกขารอ เอามีการยกขารอ อันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะจ๊ะเนี่ย ไหนให้ว่า อ่าต่อไปคิวของคุณบัวทองค้นจ้ะ อ่าน้องไรมอนคนแล้วเมื่อกี้นะคะพี่มอนคนแล้วต่อไปแม่บัวทองจ้ะ เราใส่เปาะเราใส่ดอก อ่า อ่าสำหรับคุณบัวทองก็เพิ่มเลเวลนะจ๊ะ <laughs> อ่าบัวทองว่าธรรมดาธรรมดาไม่นะจ๊ะบัวทองต้อง <laughs> ต้องเพิ่มระดับขั้นยากมาอีกหน่อยจ้าบัวทองว่านะจ๊ะ
เออเออเออ
อ่าลองดูนะจ๊ะบัวทองจะทำเป็นไหม <laughs> อ่ะ ห่วงจ้าเนาะปะปะย่องวะ ปะก่อนวะ อ่ะเก็บไปอ่ะ
ไปไป
<laughs> โอ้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 ก็ถนัดอย่างนั้นโอ้ปะนี่ นี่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 บัวทอง ก้อยก้อยโอ้ไม้ <laughs> อ่ะผู้ชมโอ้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 
ไปไปไป
อ่ะใครไม่ใครใครไม่ลบเราเหยียบจ้ะ <laughs> ผู้โดยสารนะ เอออ่ะเก็บใส่เองอีก <laughs> อ่ะเก็บใส่เองทองเออเก็บใส่เองสิ เออ โอ้โอ้ เก็บใส่ปากเจ้าของนะ ให้ให้รางวัลก่อนอ่ะให้รางวัลก่อน ค่าเข็นเหนื่อย นี่ ไอ้ซอยโนซ่าวะ อุ้ม อ่ะซอยกันซอยกันจ้ะเนาะ โอ้ อ่ะคุณบัวทองว่ากินเองคนเองเหมือนกันนะคะนี่จ้ะ หิวเดือบอเนาะอายหิวเดือบอ หิวน้ำบอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินมา มา มา เยี่ยยี่ดูอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
เออเก็บไปเก็บ
อ่าจ้ะอ่ะคน อ่าคนเองจ้ะ อ่ากินเองคนเองนะคะ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ ทำไมไม่มัดละเพาะเนาะ <laughs> ทำไมไม่มัดเชือกแดงละเพาะ อ่ะถอยถอยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทองรอก่อนทองถอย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 ทองถอย
มา
<laughs> อ่ะถอยทองถอยถอยรอรอก่อนทองรอก่อน
มาถอยมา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 
<laughs> เอามัดวะ ไม่มัดบ่
มาเอาเก็บ
อ่ะอ่ะเก็บอ่ะทองเก็บ
ไปเก็บไปเก็บไป
<laughs>
ไปถอยถอยไป
อ่ะมา อ่ะคอยคอยคอย
ไป ไปไป
อ่ะมามาจ้ะเนาะ
ไปเอ้ยด้วย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะบัวทองเยี่ยมจ้ะเยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่งเก่งอ่ะเก่งเก่งเก่ง
เอาเอา เก็บไป อืม
อ่ะอยากกินเท่าไรเก็บมาเลย
นี่ อยากกินอะไร
<laughs> โอ้ เอาละต้นมะม่วงแล้วพ่อ
ไปท้อง
มะม่วงโอ้อยากกินมะม่วงแล้ว เพาะ
มามา
พอแล้วนะพ่อทอง ขึ้นไปดองก็ล่าไหม
พนักงานเด็กเส้นเส้นไว้
เอ๊ะแซงไว้ไว้วะ เอาพนักงานเอาลงวะเนาะ มามีพนักงานคนพนักงานเอาลงนะคะ อืม
นี่คอยด้วย มามามา มา
แกไปของแจนนั่นที่อยู่วะ
มาตกเลยท้อง
บ่
มา
อาจจะมีเสียงในเพลงแน่นอนจ้ะ มาทองมา
มา เอ๊ะ มา ไอ้พวกมันตีไอ้ดู ดูโอ้ย มาฮะ โอ้มาได้อร่อยเลยมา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  ดูมา เออมา ไป
ไอ้จูวะจะช่วยขนมไอ้ข้าวอ่ะ
ไป ไป
อ่าบัวทองแผนกคนนะจ๊ะไม่ใช่แผนกใส่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา
อ่าอย่า
มาโอ้ย
ไปไหน
เออเนี่ย
ไปไหน โอ้ก่อนนะยา เอสบายสบาย อ่าระวังรอจ้ะ อ่าที่ท่านเห็นขณะนี้แม่บัวทองนะคะ อันนี้เราได้ต้นสับปะรดมานะจ๊ะให้แม่บัวทองขนเองจ้ะพี่มอนขนรอบหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปคิวของแม่บัวทองจ้ะกินเองขนเองนะจ๊ะ พี่มอนของเราหอบนะคะแม่บัวทองเข็นรถเข็นจ้ะ อ่า อ่าระหว่างรอเข็นก็อ่าต้นขนุนนะคะต้นขนุนจ้ะ ไปแล้วรางวัลจ้ะรางวัล อาแม่บัวทองของเราแผนกเข็นนะจ๊ะ พี่อุ้มกับน้องจะเด็ด พอควานแผนกใส่รถเข็นให้จ้ะ อ่า อ่าจ้ะมา อ๋อรอรอจ้ะรออ่ามือยังไม่ว่างจ้ะมือยังไม่ว่างอ่ามือว่างแล้ว โอ้ยังเหงือมือยังไม่ว่าง อาจอ <laughs> อ่ะจ้ะอ่ะคุณบัวทองกินเองคนเองจ้า อ่าอ่า จ้ะเมื่อกี้ยังไม่รู้จังหวะนะจ๊ะรอบสองแล้วนะคะนี่อาจารย์รอบสองเริ่มถนัดแล้วนะคะเตโมนาพี่จะแซงละ อ๋อจ้ะอ่าค่ะ เออ <laughs> เออเอาพนักงานเอาลงจ้า นะคนสับปะรดมาได้รางวัลเป็นอ้อยนะจ๊ะ อ่า
ไปไปไป
อ่าขนสับปะรดนะคะขนสับปะรดจ้ะ ย้ายสับปะรดนะคะย้ายต้นสับปะรดมาไว้ตรงนี้นะคะตรงนั้นกลางแดดจะโดนถ้าไว้ตรงนั้นโดนแดดโดนฝนนะคะ ก็เลยว่าย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ นะคะก็ประมาณนี้นะจ๊ะ คุณไดมอนด์ อ่าเมื่อกี้พี่มอนให้หอบนะคะแม่บัวทองให้เข็นรถเข็นจ้ะ นะ อ่ะคนไม่ได้เข็นรถเข็นนะจ๊ะเออให้ต้นสับปะรดเป็นรางวัลจ้า <laughs> คนเข็นต้นสับปะรดให้ให้ต้นอ้อยเป็นรางวัลนะจ๊ะคนไม่ได้เข็นสับปะรดก็ให้ ให้ต้นสับปะรดจ้ะ เอออ่ะอ่ะที่น้องกิน เราเอา เอาขา เอาต้นสับปะรดใส่ตีกับขานั่นคือปัดแมลงนะคะปัดดินปัดฝุ่นนะคะปัดมดปัดแมลงจ้ะ ก่อนที่จะเอาเข้าปากนะคะ จ้ะ อันนี้บรรยากาศตอนเย็นตอนค่ำนะคะนี่จ้ะ ประมาณห้าโมงเย็นนะคะนี่ อ่ะคุณแม่กับคุณลูกนะคะ อ่าจ้ะ อ่าฝั่งนู้นก็สองแม่ลูกนะคะฝั่งนี้ก็สองพี่น้องจ้ะ อ่าทำงานค่ะทำงาน
อยู่ อยู่นะ เดี๋ยวสาวอยู่แล้ว เออเราเยอะเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเยอะเออมึง อ่า เดี๋ยวบางเดือนเที่ยงอ่ะ เป็นบางเดือนไป เดี๋ยวบางเลย
มองตาละห้อยจ้ะ <laughs> มองตาละห้อย มองตาละห้อยนะคะ โอ้ ขวาขวามีการขึ้นไปเหยียบนะคะ เพื่อให้แน่นนะจ๊ะเพื่อให้แน่น เหยียบให้แน่นนะคะ ให้เก็บได้เยอะๆนะคะ เหยียบให้แน่นนะจ๊ะ นี่มีการกระทืบลงอีก จ้ะเหยียบให้แน่นนะคะ สำหรับอาหารของเราก็มีอ้อยนะคะมีต้นอ้อยกับต้นสับปะรดจ้ะ นะ ทอง ทองตัวดำมาก นะคะสำหรับพี่มอนของเราก็ดินเต็มนะคะดินเต็มหัวดินเต็มหลังจ้ะ ที่จริงก็ตัวดำเหมือนกันนะคะแต่ว่าเล่นดินแล้วนะคะ ก็เลย แม่บัวทองเรายังไม่ได้เล่นดินนะคะเพิ่งมาจากมัดข้างนอกนะจ๊ะ เพิ่งมาเพิ่งกลับมาจากหลักมัดข้างนอกจ้ะ ก็เลยว่ายังดำอยู่นะคะยังไม่ได้เล่นดินยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นดินเหมือนพี่ม่อนนะคะเหมือนน้องไลมอนก็เลยยังตัวยังดำอยู่ยังไม่ขาวเหมือนพี่ม่อนนะคะ อาจ้ะมาอีกแล้วจ้ะสับปะรดของเราอีกเที่ยวหนึ่งจ้า
เงินเงิน
อ่า
ลางเลย
วันนี้เขานัดดำทั้งจุด
เออลางกวางเลย
ดำทุกท่านเลยวันนี้เนาะทั้งคนทั้งช้างจ้ะ แม่กวานก็ลืมสังเกตนะคะ นี่เออส่งสายตานะคะอายืนให้กำลังใจสองเชือกนะคะ อ่ะสองเชือกสองตัวยืนกำลังจะให้กำลังใจสามคนทางนี้ค่ะ นี่ อ่ะคุณไรมอนเห็นเยอะนะคะนั่นกินไม่หมดนะคะกินไม่หมดจ้า เห็นเยอะนะคะเห็นเยอะจ้า อ่ะนี่คือการพักผ่อนของน้องช้างนะคะให้ทำงานบ้างนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะตอนเย็นจ้ะ ขนสับปะรดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันโอกาสต่อไปคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณสำหรับการรับชมจ้ะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะขอบพระคุณค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ